ตอนนี้อยู่คลองบางบัวนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูช็อตนี้กันนะครับ เป็นช็อตเด็ดเลยนะ หมายตรงนี้นะ ก็เป็นหมายแนว Urban Street เป็นซากบ้านที่เขารื้อถอนไปแล้วนะ พอเห็นว่าเหลี่ยมสวยแล้วเนี่ย ผมก็เลยจัดการตี flipping ไป กะว่ามันน่าจะมีเจ้าปลาช่อนบอสเนี่ย ดักกินลูกปลาอยู่แน่ๆเลย จากนั้นก็ลากเหยื่อเลาะตลิ่งมาเรื่อยๆ แล้วทันใดนั้น อื้อหือปลากัดแรงมากครับ ผมจัดการวัดทันทีนะครับ วัดสวนทันทีนะครับ โอ้โห ปลามันแรงเยอะมากครับ โคตรตึงเลยครับเพื่อนๆ ผมนี่อยากรีบปิดเกมให้ไวนะครับ แต่ว่าปลาดันไปติดหญ้านะครับ ผมมาเช็คดูอีกทีนะครับ เหยื่อไม่ได้เกี่ยวที่ปาก แต่ดันไปเกี่ยวที่ท้อง ก็กลัวปลาดิ้นหลุด ก็เลยต้องรีบปิดเกม รีบงัดมันขึ้นจากน้ำขึ้นฝั่งไปก่อนเพื่อความชัวร์นะ ช็อตนี้ก็เป็นความโชคดีของผมนะ ที่ผมวัดแล้วเหยื่อมันหลุดออกจากปากปลา แล้วไปเกี่ยวที่ท้องเลยทำให้เอาตัวขึ้นมาได้นะ ถือว่าเป็นความหมานจริงๆเลยนะเนี่ย
ได้ตัวมันมานะครับ เพราะว่าตอนกัดอะมันวัดติดแล้วนะครับ แต่เหมือนมันดิ้นสะบัดหลุดแล้ว แล้วเบ็ดมันก็ไปเกี่ยวกับท้องมัน แล้วผมก็รีบเอาขึ้นมาแล้วครับ ไม่งั้นไม่ได้ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ กัดหรรษาสไปซ์ เจ็ดจุดห้า เซน เข้า rig แบบ Super Texas Rig นะครับ สุดยอดนะครับ ตามหาไซส์นี้มานาน โคตรตึง